กราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม และกราบสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะคะ ดิฉันวันวิสาลวะ วันนี้ก็จะมาแชร์ธรรมะ ของความไม่รู้ ให้ พี่น้องญาติธรรมได้ ฟังกันนะคะ ก็คือ การไม่รู้ คือเราไม่รู้อะไร นะ แล้วเรารู้อะไร ไม่รู้ก็คือเราไม่รู้ว่า ในตัวของเราเนี่ยมันมี นามธาตุ แล้วก็ต้นธาตุ นะคะ นามธาตุ มันเป็นยังไง นามธาตุมันก็คือการที่เราคิดนึกปรุงแต่ง อาการพอใจไม่พอใจสุขทุกข์ นั่นแหละ คือนามธาตุหรือเราเรียกว่าจิตตสังขาร นะ ถ้าเรารู้ตรงนี้ เราจะสบายธรรมะดิฉันวันนี้เป็นธรรมะง่ายๆสบายๆแก่นธรรมโดยแท้นะคะ ตอนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า จิตตสังขารมันมีหน้าที่ของมันยังไง นะจิตตสังขารมันมีหน้าที่ความคิดนึกปรุงแต่งสุขทุกข์พอใจไม่พอใจหรืออารมณ์ ทั้งหลายทั้งมวลนั้นนั่นแหละคือจิตตสังขารนะคะ ตัวรู้หรือต้นธาตุของเรา เป็น ต้นธาตุที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ที่เราเรียกว่าจิตเดิมแท้ นะคะจิตเดิมแท้ของเรานี้เป็นธาตุบริสุทธิ์ใสงดงามมาก พระอาจารย์ท่านก็สอน ทุก อี พี ในต้นธาตุต้นจิตของเราว่าเป็นจิตที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นะคะ มันเป็นแค่รู้เฉยๆนะคะมันแค่รู้ มันแค่รู้เฉยๆ มันไม่มีสุขมันไม่มีทุกข์ มันมีแค่รู้ ทุกอย่างที่มันมองไป มันก็แค่รู้ มันไม่ได้ ปรุง ว่านั่น คืออะไร นี่คืออะไร นี่คือจิตเดิมแท้ของเรามันแค่รู้เฉยๆจิตตสังขาร พอตาเรามองไปจิตตสังขารมันก็บอกแล้วว่า เออวันนี้ แดดดีจัง อากาศน่าจะร้อนเนาะ มันจะปรุงไปอันนี้คือจิตตสังขารนะคะมันจะมีหน้าที่ของมันอย่างนั้น แต่ไอ้จิตรู้เนี่ยเมื่อเราไม่รู้เนี่ย มันคิดว่าไอ้ความคิดนึกปรุงแต่งนั้นอ่ะมันคือของมัน อืมมันเป็นของมัน อืม มันก็ไปให้ค่า ไปให้ราคาไปให้ความสำคัญไปสนใจ หรือไปยึดครอง สิ่งต่างๆ ที่มันอยู่ในโลกสมมุติเนี่ย ว่ามันคือของมัน มันมีตัวตนจริงๆ ตรงเนี้ย ถ้าใครอ่ะแยกออกได้ คนนั้นน่ะจะสบายเลย แค่เห็นนามธาตุกับต้นธาตุ ว่าเขามีหน้าที่ของเขาอย่างไง ถ้าเราทำได้นะ เราจับหลักตรงนี้ได้ เราจะสบาย วันนี้ธรรมะง่ายมากเลยวันนี้ ก็คือ เมื่อเรารู้ เราก็แค่รู้เฉยๆ เรารู้เฉยๆ เราไม่ต้องไปให้ค่ามัน แม้กระทั่งแขน เนี่ย มันก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่เราไปให้ค่าว่ามันเป็นแขนเรา เห็นไหมคะ เราก็ไม่ไปให้ค่าว่านั่นน่ะ คือต้นไม้ อ่า นี่คือบ้าน เนี่ย เห็นไหม เราไปให้ค่า มันก็เกิดเป็นตัวตนขึ้นมา เห็นไหม ก็มีบ้านนะ มีแขน มีขา เออ มีต้นไม้ มีลูก เห็นไหม เออ มันก็ มันก็เกิดเป็นมีตัวมีตนขึ้นมา เห็นไหมคะ เพราะจิตของเรา จิตของเรามันไปให้ค่า อืม มันไปให้ค่า ให้ความหมายมัน อ่า มันก็เลยเริ่มมีตัวตนแล้ว อ่า มันมีตัวตนแล้วมันก็ไปยึด อืม มันก็ไปยึดว่ามันเป็นของเรา ทีเนี้ย แขนก็ของเรา เออ ผมนี่ก็ของเรา ตาก็ของเรา ลูกก็ของเรา บ้านก็ของเรา เออ ต้นไม้ใบหญ้าหมูหมากาไก่คือของเรา เห็นไหมคะ มันก็เริ่มยึดแหละทีเนี้ย มันก็ไปยึดว่ามันเป็นของเรา นะ เนี่ย นี่แหละ ไอ้คือ ไอ้คือความไม่รู้นะ ไม่รู้ บัดนี้เราก็มารู้ซะ เรามารู้อะไร เราก็มารู้ว่าแขนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเรา ตามันก็ไม่ใช่ของเรา เราละ เราเอามันออก เราละมันออก เราทิ้งมันออกจากจิต จิตของเราคือ ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันรู้เฉยๆ เห็นไหม มันจะแยกไปอีกส่วนหนึ่ง ไอ้ตัวรู้มันอยู่นิ่งๆเฉยๆนะ มันอยู่นิ่งๆเฉยๆ เห็นไหม จิตตสังขารเนี่ย มันก็จะคิดของมัน เอ่อ ปรุงของมัน ไอ้ตัวรู้เนี่ยมันก็รู้รู้ เนี่ย เราต้องแยกตัวนี้ออก พอเราแยกตัวนี้ออก ไอ้สิ่งที่มันเป็นสิ่งสมมุติทั้งมวลน่ะ ที่จิตตสังขารไปให้ค่าน่ะ มันจะไม่มีความหมายอะไร เราต้องเห็นให้ได้ เราต้องรู้ให้ได้ ว่ามันเป็นนามธาตุ มันไม่มีค่า มันไม่มีประโยชน์ สิ่งนี้คือสิ่งที่พาเราไปเกิดนะ เมื่อเรารู้ตรงอย่างนี้แล้ว เราก็จะไม่ไปยึด ไม่ไปให้ค่า ไม่ไปให้ความหมายมัน มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะมันก็ไม่มีประโยชน์จากทีแรกมันอาจจะ ปรุงแต่งเยอะหน่อยนะอาจจะฟุ้งเยอะหน่อย แต่ถ้าเรารู้รู้รู้ตัวนี้มันก็จะค่อยๆลด ลดพิษลง ลดลดกำลังลงไปเรื่อยๆคือรู้เราต้องรู้ให้ได้ค่ะ เนี่ยคือหลักธรรม เราต้องรู้แค่รู้ จิตตื่นรู้เห็นไหมคะคำสอนของพระอาจารย์ธีรพาไลนาม ตื่นรู้ดูจิตนะคะ แล้วก็แค่รู้รู้มันเฉยๆ พอเราแยกตรงนี้ออก ความคิดนึกปรุงแต่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์มันก็ไม่มีค่าอะไร กับเราอีกต่อไป เห็นไหมเพราะมันมีหน้าที่เป็นธรรมชาติของมันมันทำงานเป็นอย่างนั้นของมันอยู่แล้ว อ่ามันเป็นมันทำงานของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว นะคะเราก็แค่รู้มัน รู้มันเฉยๆ นะคะ แล้วทีนี้พอเรารู้รู้อย่างนั้นแล้ว เราก็อยู่บนโลกใบนี้ด้วยการไม่ได้ยึด ไม่ได้ถือครอง ไม่ได้ไปให้ค่า ความคิดนึกอารมณ์ทั้งหลายทั้งมวลนั้น มันจะ เป็นคนละส่วนกันเลยนะมันจะเป็นคนละส่วนกันเลย ตรงนี้เราต้องเห็นให้ได้นะคะ เราต้องเห็นให้ได้เราต้องรู้ให้ได้เราต้องเข้าให้ถึงให้ได้นะคะหากมีข้อสงสัย ในการ เรียนรู้ธรรมะก็แอดปัญญาเก้ามาได้เลยนะคะ เราจะมีแอดมินคอยตอบคำถามและแนะนำให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะทุกๆท่านก็ขอเชิญชวนให้มาฟังธรรมะธีรพระอาจารย์ ธีรพระไร้นาม พ้นทุกข์ได้เพราะรู้นะคะเป็นแก่นธรรม เป็นเป็นแก่นธรรมแล้วก็เป็นธรรมะที่ เข้าใจง่าย พระอาจารย์ท่านสอนได้ละเอียดมากเลยอธิบายได้ละเอียดมากเหมือนจับมือเราไปถึงจุดหมายเลย นะคะ ท้ายนี้ก็ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์และก็กราบสวัสดี ทุกๆท่านนะคะก็ขอเชิญชวนเข้ามาฟังธรรมะพระอาจารย์ธีระพระไร้นามกัน เยอะๆนะคะเป็นแก่นธรรมแท้ และบรรลุธรรมได้จริงนะคะ สาธุค่ะ